สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอนนักเรียนสร้างแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิวงกลมจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ตารางแจกแจงความถี่ไว้แล้วนะคะ เราให้มันเค้าให้เรียบร้อยแล้วแหละ สร้างเสร็จในชีตแล้วแหละ คราวนี้เราอยากสร้างแผนภูมิจะทำอย่างไรนะคะ ซึ่งแผนภูมิที่เราใช้อาจจะใช้แผนภูมิรูปภาพ อาจจะใช้แผนภูมิแท่งนะคะ อาจจะใช้แผนภูมิวงกลมนะคะ ขึ้นอยู่กับการเลือกของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะนำเสนอแบบไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าหนูคิดว่าแผนภูมิแบบไหนเหมาะกับข้อมูลของเรามากกว่ากันนะคะครูก็จะมาสอนวิธีการสร้างโดยใช้ชีตนะคะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วนะคะ จริงๆถ้าเกิดบ้านใครมีคอมอะ Excel อะทำง่ายกว่านะคะทำง่ายกว่าแล้วก็สวยกว่าด้วย แต่ตอนเนี้ยเราเลือกไม่ได้เนาะบางคนมันไม่มีคอมเนาะแต่เราสามารถนำเสนอได้ออกมาสวยงามด้วยดีกว่าไปเขียนในกระดาษใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีมาให้เราใช้เราก็ต้องใช้นะ อ่ามา มาค่ะ มาสร้างแผนภูมิวงกลมกันก่อนดีไหม เพราะว่าแผนภูมิวงกลมนี่ไม่เอา เอาแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่ง แล้วเดี๋ยวก็ทำแผนภูมิวงกลม เสร็จแล้วค่อยสร้างแผนภูมิรูปภาพ เพราะว่าแผนภูมิรูปภาพอ่ะอ่ามันไม่มีแผนภูมิอัตโนมัติในชีตเนาะ มันต้องใช้การ adapt นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เริ่มอันแรกเลยนะคะ สร้างแผนภูมิวงกลมนะคะแผนภูมิวงกลมวิธีการสร้างนะคะ จากข้อมูลเราต้องมีข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่ก่อนเนาะ ซึ่งตารางเดิมเรามีแล้วเราสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะสร้างแผนภูมิวงกลม เราก็แค่ลาก วิธีการลากนะคะ แผนภูมิวงกลมนะคะ จะต่างกับแผนภูมิแท่งนะคะ ตรงไหนเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเเขาจะเลือกจากข้อมูลของเราเท่านั้นนะคะ ข้อมูลของเราเขาไม่เอาหัวตารางเลยนะ ไม่เอาหัวตารางเลยนะคะลากตั้งแต่ A ยันความถี่นะคะ เอา A กับความถี่นะคะ ถึงความถี่ทั้งหมดนะคะ ลากรวมๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้แบบที่ครูลากนะคะ ให้มันเห็นเรื่อยๆอย่างนี้ เสร็จแล้วหนูก็ไปกดเครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ เครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนนะจ๊ะ เสร็จแล้วกดปุ๊บ มันจะเลือกตรงคำว่าแผนภูมินะคะ แผนภูมิอาจจะเห็นว่าถ้าเกิดแผนภูมิแรกที่ขึ้นอัตโนมัติแผนภูมิแท่งอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นจะเอาเป็นแผนภูมิแท่งก่อนก็ได้ แต่การเลือกแบบเมื่อสักครู่นี้มันจะนำเสนอแผนภูมิแท่งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนก่อน ตอนนี้เมื่อกี้ครูจะสร้างแผนภูมิวงกลมเนาะ ครูก็ต้องเลือกประเภทของแผนภูมิเป็นแผนภูมิวงกลม แน่นักเรียนจะเห็นว่าแผนภูมิในนี้มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไร อย่างพวกด้านล่างเนี่ยมันเป็นแผนภูมิจำแนกสองทางเนาะ ซึ่งข้อมูลจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เรียนแล้วเนาะว่าแผนแผนภูมิของการจำแนกสองทาง มันลักษณะยังไง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างของข้อมูลจำแนกสองทางมาให้ทำนะคะนะคะ ตอนตอนพูดถึงแผนภูมิแท่ง ตอนนี้เอาแผนภูมิวงกลมก่อนนะคะ ที่เป็นเชิงเดี่ยวก่อนนะคะ อ่ะเราก็จิ้มตรงคำว่าแผนภูมิแน่จะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์อะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่าตรงนี้เปลี่ยนสีได้ค่ะ เปลี่ยนสีได้ อยากได้สีอะไรเลือกเอาเลยกำหนดได้นะคะ แต่ตอนนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนให้อ่าครูลองเปลี่ยนให้ตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เห็นไหมสีมันจะมีเฉดสวยงามนะคะ ไปเลือกนะคะ ใครชอบสีพาสเทลนำเสนอ แล้วแต่การออกแบบของหนูเลยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอพอใจแล้วเราก็ปิดนะคะอ้าวขอโทษลืมกดถูกต้อง เราต้องกดถูกต้องนะจ๊ะ มันถึงจะขึ้น เอาใหม่ ไปที่แผนภูมิ แล้วก็เลือกประเภท แผนภูมิ วงกลม อ้าว ขออภัยเห็นไหม เวลาเลือกพลาดมันจะเป็นอย่างเงี้ย ลืมเลือกมาก่อนนะคะ นี่เห็นไหมต้องเลือกก่อน แล้วก็ไปที่บวก เลือกแผนภูมินะคะแล้วก็เลือกประเภทของแผนภูมิเนี่ยจะเลือกแบบข้างล่างก็ได้นะ แผนภูมิวงกลมแบบด้านล่างก็สวยนะคะ เห็นไหมแผนภูมิวงกลมมันจะมีแบบนี้ นี่เห็นไหมมีหลายแบบนะจ๊ะ แบบนี้ดูเป็นแบบเอ่อคลาสสิกดูดูแบบเป็นสองมิติอะไรเงี้ย มีมิติอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบนะกดเครื่องหมายถูกนะคะ นี่ถูกอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้กดเครื่องหมายถูกเมื่อกี้มันก็จะหายไปมันไม่ขึ้น เราก็กดถูก เราก็จะได้แผนภูมิแท่ง เอ้ยแผนภูมิวงกลมขออภัยค่ะ แผนภูมิวงกลมที่สวยงามนะคะ แผนภูมิวงกลมที่สวยงาม เมื่อกี้อันเมื่อกี้ที่ทำผิดเดี๋ยวลบก่อน เวลาจะกดลบกดอะไรก็แค่กดค้างนะคะ ไม่ต้องกลัวเวลาทำอะไรผิดในนี้นะคะ อันนี้ปรับสีสันได้มันอาจจะไม่สวยงาม อันนี้เป็นเป็นที่แบบทำให้หนูเห็นเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปคือแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่แผนภูมิแท่งจะมีความแตกต่างจากแผนภูมิวงกลมนิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราเลือกนะ เราเลือก เราจะต้องเลือกหัวมันด้วยนะคะ กดหัวตารางมาด้วยนะคะ แล้วก็คือถ้าเราอยากให้แกนตั้งแกนนอนเขียนว่าอะไรเนี่ย เราก็พิมพ์ให้มันแบบตามที่เราต้องการนำเหนอเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปกดที่แผนภูมินะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแผนภูมิแท่งมาให้เราเลยเรียบร้อย เห็นไหมคะ มันก็จะมีฝั่งเนี้ยเป็นความถี่ ความถี่เห็นไหมคะ คือถ้าเกิดหนูไม่ใส่หัวเนี่ย มันจะไม่ขึ้นมาให้หนูชัดขนาดนี้นะคะแหมเรียบร้อย ถ้าเราบอกพอใจแล้วเราก็เลือก แต่ถ้าไม่พอใจขอเปลี่ยนสีค่ะ หนูก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิม กำหนดสีเลย นี่อยากได้สีชมพูค่ะ เป็นคนแบบชอบสีชมพูอย่างเงี้ย หนูก็เลือกสีชมพู หนูก็จะได้แผนภูมิแท่งออกมาแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าหนูอยากจะนำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิแท่ง หรือแผนภูมิวงกลม จะเห็นว่าครูไม่ได้เอาตรงส่วนที่เป็นรวมนะคะ สัดส่วนก็ไม่เอาร้อยละก็ไม่เอานะคะ อันนี้คือเป็นการตารางการนำเสนอแบบตารางแจกแจงความถี่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผนภูมิเนี่ยวงกลมเราจะไม่เอาหัวตารางนะคะ ใส่ไปเลยอ่าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราใส่หัวตารางจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เรามาลองดูกันเนาะ อ่า ครูจะใช้หัวตารางเข้ามาด้วย นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อสงสัยลองได้ค่ะ ทุกอย่างลองได้หมด หรือหนูอาจจะบอกว่าหนูใส่หัวตารางแล้วมันจะทำให้หนูโอเคสวยขึ้นหรือเปล่าอ่ะลองดูก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีแค่คำว่าความถี่โผล่ขึ้นมาข้างบนเนาะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการตัวนั้น เราจึงไม่ได้ ไม่ได้ต้องเลือกหัวตาราง เราก็เอาแค่แค่แค่ข้อมูลของเราเห็นไหมคะ ความแตกต่างแค่ข้างบนนิดเดียวเอง นะคะ อ่า ไม่สวยอ่ะ มีคำว่าความถี่อะไรเงี้ย เออ หรือว่าเราอยากจะนำเสนอที่คำไม่ใช่ความถี่ เราก็ ต้องอพิมพ์ในช่องความถี่เป็นค่าอื่นๆ คือจำนวนจำนวนของคนที่มีกรุ๊ปเลือด ต่างๆ แล้วแต่เนาะ ถ้าเกิดหนูอยากให้มัน มันขึ้นแบบข้อความที่ต้องการ หนูก็ไปแก้ตรงข้างบนนะคะ หนูก็จะได้ ข้อความตามที่เราต้องการ โอเค อ่า